ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม เรามาดูดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง หน้าไพ่โอเคนะคะ เป็นไพ่ดีนะคะไพ่ดีทั้ง 3 ใบเลยนะ ใบแรกความรักความเมตตาความอบอุ่นความสุข แสดงว่าในเดือนนี้คุณจะได้รับความรักความอบอุ่น ได้รับกำลังใจจากคนรัก จากคนรอบข้าง จากคนที่หวังดี จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้า จากเจ้านาย จากพ่อ จากผู้ปกครอง แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณอยู่ได้นั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็ในสัปดาห์นี้คุณมีความรู้สึกอยากจะมีความกระตือรือร้น อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะยืนได้ลำแข้งด้วยของตัวเอง มี power มีพลัง กับการฟื้นฟูร่างกาย กับการสร้างสมรรถภาพความแข็งแรงให้กับตัวเอง แล้วก็ อยากให้ใช้ แต่ว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบอยู่แบบทรงๆ แบบ พอเพียงแบบราบรื่นไปก่อนนะคะ แบบทรงๆนั่นเองในเรื่องของการงาน การงานก็จะได้รับการความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ หรือได้รับกำลังใจจากเพื่อน จากผู้ร่วมงาน จากคนข้างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้า จากเจ้านาย แล้วก็ให้ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบเรียบง่ายแบบราบรื่นชีวิตการทำงานในช่วงนี้นะคะ คุณก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบเรื่อยๆ แบบทำพอทำได้ แบบตามกำลังนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัวก็เรียกว่าจะมีความมั่นคงในธุรกิจการงานสามารถทำไปได้เรื่อยๆแบบพอเพียง ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรได้เรียบง่ายราบรื่นได้รับการ feedback ที่ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนรักถ้าคนมีคู่นะหรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณเองก็มีความ กระตือรือร้นในการที่จะสร้างเงินสร้างฐานะอยู่นะคะแต่ว่าคุณเหมือนทำได้ตามกำลังตามความพอเพียงที่คุณสามารถทำได้นะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำนะคะ แต่ก็มีความกระตือรือร้นในการที่จะสร้างฐานะสร้างเงินนั่นแหละ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักคนมีคู่ก็ดีค่ะ เห็นไหมไพ่ผู้ชายกับผู้หญิงจับถ้วย จับมือกันก็เรียกว่าให้กำลังใจกัน เป็นที่ปรึกษาให้แก่กัน ให้การช่วยเหลือเคียงข้างกัน ไม่ยอมไม่ไปไหนจากกัน อยู่เป็นคู่กันดูแลกัน คนรักของคุณก็จะเป็นผู้นำที่ดีให้กับคุณด้วย เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นช้างเท้าหน้าให้กับคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบทรงๆราบรื่นเรียบง่าย ในความรักนะคะ ก็คือเรียกว่าปกติสุขเลยค่ะ ในเรื่องของคนโสด คนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจที่อายุมากกว่านะคะ เห็นไหมไพ่กษัตริย์หนวดงอกเลย ก็แสดงว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า คนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายหรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ ในความหมายของตัวนี้ อันนี้คือหมายถึงการได้เจอคนที่ถูกใจนั่นเองในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นไพ่ฟื้นฟูด้วยซ้ำนะ คุณจะสามารถจากที่นั่งอยู่ คุณก็จะสามารถลุกขึ้นเดินได้ แต่แค่ว่าค่อยๆไป ค่อยๆเดินเท่านั้นเอง อย่างบางคนถ้าป่วยอยู่ก็เรียกว่าจะค่อยๆ ค่อยๆเดินมีไม้เท้าค้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าค่อยๆฟื้นฟูร่างกายแต่คนที่ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วร่างกายปกติก็คือยังแข็งแรงได้ปกติค่ะแต่เพียงแต่ว่าแอบมีเรื่องแอบเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของโชคลาภล่ะขออนุญาตเปิดดวงโชคลาภให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ โชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์จะได้จากอะไรนะคะเดี๋ยวลองมาดูหน้าไพ่กัน โชคลาภจะได้จากเด็กค่ะชัดเจนนะเห็นไหมไพ่เด็กน้อยไพ่เด็กน้อยเด็กทารกเห็นไหมหรืออาจจะเป็นเด็กผู้หญิงก็ได้แล้วก็โชคลาภจะได้จากอีกทางหนึ่งก็คือใช้ได้จากยานพาหนะเพราะว่าม้าคือตัวแทนของยานพาหนะนะคะ โชคลาภจะได้จากสัตว์ด้วยค่ะเห็นไหมผู้หญิงข่มราชสีห์ก็เรียกว่าโชคลาภจะได้จากยานพาหนะจะได้จากสัตว์และก็จะได้จากเด็กทารกค่ะ